สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ กับมะทัตตี้นะฮะ วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมเลย บริษัททัตตี้นะครับ สำนักงานใหญ่นะฮะ ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็ เป็น อาณาจักรรถมือสองว่าได้นะครับ เรามีทุก segment เลย ไม่ว่าจะเป็น eco car นะครับ รถ city car แล้วก็รถเก๋ง ตัวพวก ระดับผู้บริหาร แล้วก็จะมีรถ เอส ยู วี รถ พี พี วี แล้วก็ เอ็ม พี วี นะครับ ก็ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานปีใหม่นี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียด ได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะผมจะพามาชมในส่วนของตัวรถ เอส ยู วี นะครับแบรนด์ยุโรปนะ crossover ด้านหน้าผมนี้เลยนะครับ ก็เป็นเจ้าตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ ไอ นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นตัวโมเดล รุ่นโมเดล เอฟ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ เป็นตัวเครื่องเบนซินนะฮะ ก็ ตัวเครื่องขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเจ้าตัว เอส ยู วี เอ็กซ์ สาม ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ ก็คันนี้นะครับสภาพรถเพิ่งเข้ามานะครับมาเลยวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง นะครับ เวลาประมาณ ห้าโมงนะครับ ก็พา ให้คุณลูกค้ามาชมในส่วนตัวรถเพิ่งเข้ามาสภาพของเราจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยได้ดูกันสดๆ ยังไม่ล้างขัดสีปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม เอฟ ยี่สิบห้า คันนี้นะฮะก็เป็นตัวโมเดลนะครับปี สิบสี่ นะฮะแต่คันนี้จะเป็นรถปี สิบห้า นั่นเองนะครับ ก็ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับสองดวงแบบนี้แล้วก็มีในส่วนตัวไฟ Daytime Running Light นะครับนะเป็นวงนะครับวงวงแล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะครับพอโคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีไฟสปอตไลท์มาให้นะครับ มีในส่วนตัวที่ฉีดล้างโคมไฟมาให้ด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหน้า สี่ จุดนะครับอ่าในส่วนตัวกระจังหน้าของเขานะครับ จะได้เป็นกระจังหน้านะครับสองชิ้นนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยนะครับ อ่าจะเป็นสีนะครับสีบรอนซ์ตัดในส่วนของโครเมียม มีโลโก้ บี เอ็ม อยู่ตรง ตรงกลางเลยฝากระโปรงนะครับอ่าในส่วนตัวล้อยางคันนี้นะครับ จะเป็น ยางนะจะเป็นยางยี่ห้อโยโกฮาม่านะครับโอ้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ไซส์ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นล้อแม็กเดิมสเปคโรงงานเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมอ่าได้เป็นดิสเบรกด้วย ในส่วนของตัวยางเนี่ยโอ้แน่นอนอยู่แล้วในส่วนของตัวยางโยโกฮาม่านะครับ ลูกค้าใช้ไปเลยนะครับ ปี สอง ปีนะครับ นะยังใช้ได้ประมาณปี สอง ปีนะครับ ตัวรถละเอียดตัวรถโคมสันต่างๆ เดิมๆนะครับนะในส่วนตัว Aerodynamic ที่เขาทำเนี่ยคือ เหลี่ยมคมสันนะคือคมๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้านะครับสวยๆเลยนะฮะคันนี้ในส่วนตัวกระจกด้านข้างนะครับก็จะเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับเป็นพับปรับไฟฟ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถกับตัว ตัดกับสีดำด้านมีไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะครับเป็นเส้นแบบนี้นะครับผมอ่าในส่วนตัว กุญแจนะครับ กุญแจคันนี้จะเป็นตัวกุญแจ smart นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับนะแล้วก็เป็น push start ด้วยนะครับ อ่าคันนี้ในส่วนตัวบันไดนะครับยังไม่ให้ยังไม่มีให้นะครับแล้วก็จะมีตัวราวนะครับหลังคามาให้ นะครับนี่เลยนะครับอันนี้คือมาจากโรงงานเลยจะเป็นสีโครเมียมนะครับ อ่านะครับแล้วก็เสานะครับ รับสัญญาณจะเป็นแบบ shark fin นะครับหรือว่าครีบฉลามนั่นเองนะครับไฟท้ายนะครับก็ยังเป็นหลอดไส้นะครับยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับในส่วนของป้ายทะเบียนนะครับป้ายทะเบียนนี้นะครับไม่ได้ให้นะครับลูกค้าไม่ได้ให้นะเดี๋ยวเราโอนย้ายมาเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ อ่าในส่วนตัวกันชนด้านหลังนะครับติด นะฮะ ติดเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดนะครับมี diffuser มาให้เรียบร้อยนะฮะผมนี่เลยนะฮะโลโก้ เอ็กซ์ สาม ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกด้านหลังไฟฟ้าแล้วนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่สามนะครับตัวนี้ยังไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับยังไม่มีกล้องถอยหลังแต่ว่าให้มาเป็นเซ็นเซอร์แทนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดปลดล็อกสักครู่นะฮะ อ่ะเรามาดูด้านหลังนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังก็กว้างขวางเลยนะครับเป็นรถ เอส ยู วี นะครับห้าที่นั่งนั่นเองนะครับยังเป็นเบาะสองแถวรายละเอียดคมสันตัวรถนะครับเดิมๆเลย น็อตไม่มีขยับนะครับ เดิมๆเลยนะฮะนี่นะครับโช้ค ตรงนี้ก็ยังเป็นของ จากโรงงานเลยนะครับผม ในส่วนตัวด้านท้ายเนี่ยคือมีถาดมาให้นะครับมีตัวกันนะครับ สิ่งของมาให้ด้านหลังนะครับผม นี่เลยนะฮะ มีไฟมาให้นะครับมีตัว นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวชุดเครื่องมือนะครับให้มาครบแล้วก็มีถาดแล้วก็ ในส่วนตัวเครื่องมือต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ นะอยู่ครบเลยอ่านะครับผม นี่เลยนะครับแล้วก็ เบาะต่างเบาะก็สามารถพับได้นะครับสามารถพับได้นะกดตรงนี้ ก็จะพับได้เลยนะครับผมนะ ภายในจะเป็นสีแบบทูโทนนะครับสีครีมสีเทาตัดกับสีดำนะครับแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะสีน้ำตาลอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่านะฮะมาดูด้านในกันนะครับ นะแผงประตูนะครับฝั่งฝั่งด้านหลังนะมีตัว ล็อกกันเด็กเปิดจากด้านในนะครับ คมสันรายละเอียดต่างๆได้เดิมหมดเลยนะครับผม อ่าได้เดิมหมดเลยนี่นะฮะ ตัวเม็ดอาร์ตอะไรต่างๆเดิมๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะลูกค้า นี่เลยนะครับในส่วนของตัวเบาะเนี่ย คือเบาะไม่มีแตกลายงานะครับไม่มีแตกลายงาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สวยๆนะฮะที่วางแก้วมีมาให้ครบมีช่องแอร์นะครับ อ่ามีช่องแอร์มาให้มีช่องเสียบ power outlet มาให้นะครับนะจากด้านหลังเบาะจะมีตะข่ายนะครับเก็บของ นะครับไฟนะครับ มาให้นะฮะ สวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมอ่าด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะครับ ย้ำอีกครั้งนะตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็กซ์ สาม นะเป็นตัว สองจุดศูนย์ ไอ X Drive นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นตัวโฉมโมเดล เอฟ ยี่สิบห้า นะครับปี สองพันสิบห้า นะคันนี้ราคายังไม่มาลูกค้านะครับเนื่องจากรถเพิ่งเข้ามานะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามหรือว่าเดี๋ยวผมทิ้งอ่าราคาไว้ในคอมเมนต์นะครับอ่ะตัวนี้นะครับแผงประตูนะครับกระจกไฟฟ้าหมดเลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวลายไม้สวยๆเลย ด้านล็อกเบาะจะเป็นเบาะ ไฟฟ้านะครับจะมี Memory Set มาให้สองชุด นะครับเบาะก็สามารถปรับหน้าหลังขึ้นลงแล้วก็เอนนะครับหกทิศทางนั่นเองนะครับ นะตัวเพจต่างๆนะครับเบาะมาให้หมดเลยนะครับผมนี่เลยนะฮะน็อตต่างๆไม่มีขยับนะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับ อ่านะฮะเบาะก็จะมีนะตรงนี้ต้องเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ก็ถือว่านะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะเบาะก็คือจะมี นะตำหนิตรงนี้นิดหน่อยเดี๋ยวเราแก้งานให้นะครับ อ่าในส่วนตัว ไฟนะครับก็จะเปิดออโต้ได้นะครับนะพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่เลยนะฮะ อ่าในส่วนตัว คอนโซลนะครับ คอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับนะมีตัว ไออ่าไดร์นะครับจอจะเป็นแบบ ไดร์แบบนี้แล้วก็ในส่วนตัวแอร์นะครับจะมีเป็น dual นะครับสามารถแยกองศาซ้ายขวาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโหมด drive นะครับ สามารถตัวตัวนี้ยังไม่มี Navigator มาให้นะครับ นี่เลยนะครับจะมีโหมดการขับขี่เป็นสองโหมดนะครับ Sport กับ Eco Mode นะครับแล้วก็จะมีเบรกจะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่าเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะฮะ สวยเลยนะสวยเลยคันนี้นะครับกระจกก็จะเป็นแบบตัดแสงมาให้ นะครับใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ นะตัวเครื่องนะจะเป็นตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Twin Power Turbo นะครับ นี่เลยนะครับก็ขอฝากด้วยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี นะครับราคาเบาๆนะครับไม่ถึงล้านแน่นอนนะฮะคันนี้นะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับที่บริษัท ทรัสตี้ออโต้เทรดนะครับ นะสำนักงานใหญ่นะฮะซอยเสรีไทยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมมาทัตตี้ก็ขอฝากนะครับ เจ้าตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม คันนี้ด้วยนะครับเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับก็ปีสิบห้านะใครสนใจหรือว่ากำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการให้คำปรึกษานะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมาดูคลิปหน้าผมจะมาพาชมรถรุ่นไหนกันต่อสวัสดีสวัสดีครับ